สุดเศร้าในหัวใจเมียฝรั่ง 17 ปีนะ กลับบ้านไป รักษาสุขภาพ ตัดใจเนาะปีนี้ มาอยู่ต่างแดน 17 ปี มีลูกกับฝรั่ง2คน ชีวิตทำงานหาเงินไม่เคยช่วยผัวเลยเช่นกัน ส่งแต่กลับบ้านช่วยพี่น้องสร้างบ้านไว้นะคะการไปเที่ยวเมืองไทยบางที2ปีไปครั้ง3ปีไปครั้งเนาะณปัจจุบันกลับไปบ้านเพิ่งกลับมาสุดเศร้าเสียใจเพราะกลับไปรักษาสุขภาพก็อยากไปสวยด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพด้วยที่เมืองไทยขอเวลาสามีไป3เดือนเป็นครั้งแรกในชีวิต17ปีไปอยู่เมืองไทยนานนะคะสมัยก่อน3ปีไปบางทีในช่วงจังหวะไปก็เห็นมีแต่แม่มีหลานบ้างเนาะ รอบนี้กลับไปจริงๆน้องชาย น้องสะใภ้หลานแล้วก็หลานพี่ชายกองเต็ม ด้วยความวุ่นวายนะคะในระยะ3เดือน ก็ไม่ได้ให้เงินแม่เพราะเราคิดว่าเราเป็นคนจ่ายความรู้สึกแม่ไม่ใส่ใจเราเลยห่วงแต่ลูกแต่หลานตรงนั้นกลัวแต่เขาไม่ได้กินนะคะแล้วก็เลยถามเขาว่าอ้าวลูกหลานนี่มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่น้องชายมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าวปกติไหนแต่ก่อนเนี่ยเขาไปอยู่บ้านเมียเขาไม่ใช่เหรอ แล้วบ้านเนี้ยบ้านของหนูสร้างนะหนูกลับมากะว่าเกษียณเนี่ยหนูจะมาอยู่นะอนาคตข้างหน้าเพราะว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่สร้างเผื่อไว้แล้วก็ให้แค่แม่กับพ่ออยู่พี่น้องอ่ะช่วยเหลือมันไปแล้วในส่วนหนึ่งนะแล้วยังจะมาอยู่ในบ้านทำไมคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ ให้แม่เดือด ทะเลาะกันอย่างแรง นะว่ามึงอย่าเห็นแก่ตัว มึงไม่ได้อยู่นี่ประจำมึงก็อยู่กับครอบครัวมึงในต่างแดนมึงแค่มาอยู่แค่นี้มึงอย่ามีปัญหานะ นี่มันก็ลูกกูนะหลานมึงน้องมึง มึงจะเห็นแก่ตัวแค่ไหนแค่มึงมาอยู่แป๊บเดียวความรู้สึก ก็เลยตอบไปแม่ บ้านนี้น่ะสร้างให้เจ้าอยู่แต่ค่อยไม่ได้ยกให้เจ้านะ เพราะว่าค่อยแก่เกษียณแล้วค่อยจะกลับมาอยู่บ้าน แล้วอย่างเงี้ยมาอยู่กันอย่างเงี้ยจะขยับขยายเมื่อไหร่งานการก็ไม่ทำ นะแล้วแม่มารีดเอาเงินกับหนูเพื่อเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเขาที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่มีความสามารถเลี้ยงเนี่ยหนูรับผิดชอบไม่ได้นะ ช่วยมามากแล้วนะคะก็เป็นเรื่องที่ทะเลาะกัน เนาะน้องชายก็ทำเป็นพานปึ้งปั้งกินเหล้าโวยวายจนทำให้ตัวเองต้องกลัวแล้วถอยออกมาคิดดูยายจ๋าเอ้ย เอาจริงนะ แม่ไม่ได้ยืนอยู่ข้างเลย แม่บอกว่าเอามันซะให้เข็ดว่าซันคำพูดหนึ่งที่แบบเจ็บจุดถึงใจ นะ แค่พี่น้องมาอาศัยไม่ได้ เอามันซะให้เข็ด พ่อไม่มีปากไม่ห้าม ไม่พูดอะไรเลย ก็หมายว่ายืนอยู่กับแม่เนาะ ต้องหนีออกมา อยู่กรุงเทพ นะคะมารักษาตัวมาอยู่กับเพื่อนแบบน้ำตาตกเสียใจมากๆเลย ในณครั้งนี้ย้อนถอยกลับมาที่บ้านบอกสามีเนาะว่า ฉันอยู่บ้านได้แค่นี้ฉันมีปัญหากับครอบครัว สามีสมน้ำหน้า สามีบอกว่าฉันเตือนเธอมาตลอด ว่าพี่น้องเธอเป็นไง ฉันกลับไป ลุมกินโต๊ะ ไม่เห็นได้คิดคุณค่าอะไรเลยสภาพบ้านที่เธอสร้างไว้ เธอคิดเหรอว่าเธอจะไปอยู่ได้ ฉันเห็นแล้ว ฉันรู้แล้ว แต่ฉันห้ามเธอไม่ได้ เป็นยังไง รู้สึกตัวหรือยังนะครับผัวก็พูดแบบนี้ เพราะฝรั่งนี่หลังๆมาเนี่ยเป็น10 ปีมานี้ไม่กลับบ้านเลยนะคะเขาก็เนาะอายุมากกว่าใกล้จะเกษียณเขาก็ชอบที่จะอยู่นี่แล้วก็อยู่กับลูก ลูกเราก็ยังวัยรุ่นนะ14 10อะไรเขาคือเขามีความสุขกับลูกเขาพาลูกเขา camping ที่นี่ เวลาไปเมืองไทยเด็กก็ไม่ได้ไปนานละ เพราะเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันกับการที่ไปที่บ้านนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราอะไป ในรอบนี้ก็ตั้งใจที่จะอยู่นานหน่อย เพื่อรักษาสุขภาพสามีก็อนุญาต ก็เลยไปเจอจังๆในความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจมาก นี่แหละยายจ๋าเอ้ยฉันพูดว่านะยายจ๋าเอ้ย เราน่ะถามว่าเขารักเราไหมก็ยังบอกว่ารักนะ แต่ทีนี้เรากลายเป็นผลประโยชน์ของเขาในณเวลานานๆ สุดท้ายณวันนี้นะเขารักคนที่อยู่ใกล้มากกว่า ลูกที่หาให้ไม่ได้ แต่มันเป็นความน่าสงสาร เขาไม่มีความสามารถคำพูดแม่นี่พูดเต็มๆแต่แม่ก็ไม่ได้บอกหรอกนะว่า บ้านนะกูจะให้คนนั้นคนนี้ก็ไม่ได้พูด แต่พูดแค่ว่าให้เขามาอาศัยบ้างไม่ได้หรือไง นี่ก็พี่มึงน้องมึง หลานมึง มึงจะเห็นแก่ตัวไปไหนและชีวิตมึงคำว่าและชีวิตมึง ก็อยู่กับลูกกับผัวในต่างแดนนู่น ไม่ได้อยู่ที่นี่ ในความหมายที่โต้นะ ในข้างหน้ามันก็ไม่แน่ในหัวใจในความรู้สึกมาคิดแป๊บเหมือนกัน หนีตุยออกมาเสียใจมาก แล้วตั้งแต่กลับมานี้ไม่โทรหาแม่เลยนะฮะ อันนี้ก็เดือนกว่าๆแล้วจิตใจห่อเหี่ยว เหมือนกลายเป็นโรคซึมเศร้านะ แย่มานอนรักษาตัวที่นี่ต่อ สามีก็โอเคนะ แต่คำพูดเขาก็เจ็บแหละ เขาบอกว่าเธอควรรักตัวเองได้แล้ว ที่ผ่านมาเตือนแล้วไม่ฟังนะวันนี้คุณก็ต้องดูแลตัวเอง มันก็ถูกของเขานะคะก็เลยเขียนจดหมายทั้งเขียนไปร้องไห้ไปมาให้ยายจ๋าฟัง ว่าความดีที่เราสร้างไว้ เนาะที่ส่งเสริมช่วยเหลือเขามันไม่ได้มีคุณค่าเลย พอเราเข้าไปอยู่กับเขาแค่นั้นสิ่งที่เราเห็นแล้วเราจะต้องแบกรับทุกอย่างความส่วนตัวไม่มีบ้านของเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอ่ยอะไรแล้วแต่ใครจะอยู่แถมกินอยากเงินของเราเจ็บปวดหัวใจและแม่ยืนอยู่กับน้องกับลูกกับหลานโดยที่ไม่ใส่ใจว่าแล้วตั้งแต่อยู่มาเงินทองนะคะ เงินทองที่ส่งไปไม่พอล็อต2ล็อต3ไอ้น้องชายเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหนแต่ช่วงเธอไม่มาเธอกลับมาเขาไปอยู่ที่บ้านเมียเขาแค่นั้นนะ ในช่วงแค่จังหวะที่แบบกลับไป แล้วรอบนี้เราไปนานก็เลยเห็น อันนี้คือชาวบ้านบอกแม่ก็ไม่พูดช่วยปกปิด ว่าลูกเต้าอยู่ที่บ้าน นะคะ งานก็ไม่เป็นโลเป็นภัยทำบ้างไม่ทำบ้างก็กินอยู่กับแม่นะลูกสะใภ้หลานค่าโรงเรียนก็อยู่กับแม่เอาจริงๆกลับมารอบนี้ค่อยตัดเลย นะปล่อยวางเลยเจ็บกับความรู้สึกที่แม่พูด ตั้งสติรักษากายรักษาใจเจ้าของก่อนเด้อเอาตรงๆนะตัดตอนนี้เขาเรียกว่าดัดตัวเรานะมันเจ็บปวดเพราะเราเคยทำครั้งแรกเนี่ยมันสุดเจ็บแหละ แต่ต้องทำนะลองดู เซฟเงิน ปล่อยวางไม่ต้องรับสายเพราะรักษากายรักษาใจตรงขนาดเนี้ยตัวเองตอนเนี้ยขณะเนี้ยให้ดีขึ้นก่อน แล้วค่อยว่ากัน ให้เวลาสัก3 เดือน6 เดือนผ่านไป1 ปีพอเรามีเงินมีทองขึ้นถ้าเราไม่ได้ส่งใครเราจะรู้สึกดีขึ้นและอุ่นใจแล้วหันกลับมาหาสามีและลูกที่อยู่ตรงนี้คำพูดหนึ่งที่สามีพูดนะโอ้วันนี้ตั้งสติและพินิจพิจารณาเอานะถ้าเขาทิ้งเราอีกคนหนึ่งยิ่งจะลำบากเขาไม่ได้ผิดอะไรแต่เขาก็รับไม่ได้ที่เราจะต้องมานั่งรับผิดชอบครอบครัวนะเขาพูดถูกว่าลูกเธออยู่นี่เธอไม่เคยใส่ใจไม่เคยรับผิดชอบแต่เงินที่เธอทำงานทำการนะวันหยุดไม่มีนะเวลาเที่ยวก็ไม่อยากไปกับลูกกับผัวเพราะห่วงแต่งานส่งแต่บ้านณวันนี้เราเหนื่อยมาพอละเราเจอความเป็นจริงเราไปสัมผัสมาแล้วว่าเราย้อนกลับไม่ได้แถมหนี ตุยเพราะคำขู่ของน้องและแม่ยุให้ทำแบบนี้ ตัดค่ะวางค่ะให้เขาเลี้ยงดูกันเอาสิ่งที่อยู่ตรงนั้นนะให้เขาไปเถอะ ชีวิตเรามีค่ามากกว่านี้นะเพื่อกับลูกและครอบครัวของเราตรงนี้เราเพิ่งจะกลางคนเรามีโอกาสหาได้มากกว่านั้นและณจุดนั้นไม่ต้องหวังอะไรมากมายถือว่าชดใช้กรรมเนาะทดแทนคุณนะคะยกให้ไป วางใจอยู่นิ่งๆวัดใจตัวเองอยากจะให้เวลาก่อน6 เดือน เนาะแล้วมาค่อยเคลียร์กัน รักษาใจตัวเองอย่าเศร้านานอย่าทำให้ตัวเองทุกข์และป่วย เราแก้ไขไม่ได้ความผิดอยู่ที่เรารักเขามากเกินไป จนเขาไม่เห็นค่า จนเขาเคยตัว เรากลายเป็นผลประโยชน์ของทุกคนณวันนี้เรารู้ขนาดนี้เราก็ต้องตื่นถอยหลังมา save ตัวเองรักตัวเองอยู่กับครอบครัวนะขอให้จิตใจเข้มแข็งขึ้นขอให้สุขภาพแข็งแรงไวๆแล้วว่างก็เข้ามาคุยกันกับยายจ้า